ฮัลโหลครับผมวันนี้เราก็มาทำการทดสอบครับ เดี๋ยวเรายิงปืนกัน เสียงไม่ดีวะเดี๋ยว เรียนยากครับเรียนยากเกมเดียว ทดสอบทดสอบ แลนครับผมวิ่ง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 ไปเอารถ ดูดูดู เดี๋ยวไปขโมยรถเขาครับผม เฮ้ย นี่รถฟรีรถฟรีครับ เฮ้ยเอาคันนั้นดีกว่า นี่ ครับผม
โอ้หาเสียง
เดี๋ยวถ้าอยากให้ลงคลิปรีวิวแบบนี้ก็คอมเมนต์มาครับผม นี่ลองคร่าวๆสิครับผมว่าเป็นไงครับ เสียงมันได้เปล่าคีย์มันต่ำไปทุกที
เสียหาน่ะเอาไปไว้ตู้พุ่นเด้อบัดนี้เด้อ
นี่เล่นมือเดียวครับผมเลยยากอยู่
มาไว้ แค่จ้า นี่เหี้ย
ถ้าอยาก ให้เล่นแบบนี้ก็ กดคอมเมนต์มาครับผมเดี๋ยวจะ ลองทำวิธีแค่ลองคร่าวๆไว้ เจ้าดันควายยังไม่เอ้ย โอ้ ไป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  โอ้เร็วยาวเร็วฟาดไปครับ เร็วลงหักสอง ลองคร่าวๆใส่ๆห้องถ้าอยากให้ทำคลิปแบบเดียวคลิปแบบนี้ก็ คอมเมนต์มาครับผม ถ้าอาจจะดูไม่ดีก็พอดูได้อยู่นะครับ แห่ เราไปเล่นในเมือง เฮ้ยมาขับโคตรยากเลย โอ้ เดี๋ยวจะเข้าไปเมืองกันเยี่ยมทะเลทราย มองยากใช่ไหม จบเพียงเท่านี้ก่อนครับผม ถ้าอยากให้ทำคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มาอยากให้แคสเจนแบบนี้ก็โอเค